มา กูสัญญาว่าคลิปนี้จะลงก่อน2 ทุ่มแล้วก็10 นาทีถ้าเกิดว่าไม่10 นาทีแล้วก็ไม่ลงก่อน2 ทุ่มนะมึงให้มึงลุมต่อยกูเลยจริงโอเคนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาเปลี่ยนแนวดีกว่าจะมาเล่นสายดาบนะครับผมกูเหลือดาบอะไรที่ยังไม่เล่นเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนคิดสดแล้วเนี่ย Saber ไง Saber ไงมันจะคิดยากตรงไหนวะเนี่ยโอ้ความโหดระดับนี้ไปครับ restart เลยดาบ4จักรพรรดิอ่ะไม่ดีตรงไหนวะผมต้องรีบอัดคลิปนะครับเพราะตอนนี้5 โมงแล้วไอ้เหี้ยสัญญากูสัญญา10 นาทีแน่นอนผมขอบคุณทุกคนจริงนะที่เข้ามาดูคลิปผมนะเพราะว่าคือว่าช่วงนี้คนดูผมแบบเยอะนะ400-500สำหรับผมก็เยอะเร็วต้องถึงพันหรอกนะครับแต่ถ้าถึงพันนี่ก็ผมก็ดีใจแต่ว่า400-500ก็สำหรับผมก็คือเยอะละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะขอวอนทุกคนนิดนึงนะครับดูคลิปกูให้จบหน่อยสัตว์ว่าคนดูส่วนใหญ่เนี่ยดูคลิปผมไม่ค่อยจบนะครับผมตั้งใจทำจริงนะตั้งใจทำทุกช็อตเลยพยายามเปิดคลิปให้มันนานๆนะมันจะได้ถึง10 นาทีผมมันรู้ข้อเสียอยู่จริงๆอ่ะช่องผมมันไม่ได้เปิดคลิปไงมันเลยไม่ถึง10 นาทีอ่ะไม่เชื่อไปลองดูเด็กยูทูบเบอร์ดังๆอ่ะมันเปิดคลิปที่ครึ่งคลิปอ่ะกว่ามันจะเล่นจริงอ่ะมันเล่นจริง5 นาทีเองเนี่ยกูเปิดเลยเฮ้ยจริงเปิดกูก่อนเลยว่ะมาเลยไอ้เหี้ยพ่อหนุ่มนะมันจัดกูปิงเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันตีกูสปิงเลยไม่ตลกละเฮ้ยจริงหนามันเจอกูเฮ้ยกูจะชุดเดียวตายแม่ง นี่ไงสัตว์เจอกูบัวขาวไป จริงๆอ่ะหลายๆคนแบบติดตามผมมานานจะรู้นะครับว่าพี่เนี่ยต่อยแม่นแค่ไหนคือแบบเอ้ยโทษคือคนแบบมาถาม
Music licensing reimagined.
step ต่อยกับพี่เลยแบบพี่ครับทำไมพี่ต่อยแม่นจังเอาจริงนะมันมีสาเหตุนะว่าที่ผมทำไมผมต่อยแม่นคือผมสมัยผมเล่นเกมนี้แรกๆใช่ไหมเอาขอพูดก่อนดิคือสมัยผมเล่นเกมนี้แรกๆอ่ะผมใช้โปรนะครับตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ <laughs> หยอกหยอกหยอกคือไม่รู้เหมือนกันนะก็กดตีไปมันก็โดนเองแหละนะมันไม่มี trick อะไรหรอกแล้วพี่คนนี้น่าจะรุ่นใหญ่พอโตเนี่ยเอาไอ้นี่ก่อนเลยนี่ไก่ เปิดเผาหน่อยแล้วกันเพื่อสร้างสีสันในการต่อสู้อุ้ยเฮ้ยศึกสอง
Artlist.io.
skill ตายเพราะว่ามันมีเผานะครับผมผมจะบอกให้เผา V4 นี่สมควรเลยนี่เป็นไงกูตีแม่นไหมกูตีแม่นไหมกูตีแม่นจริงอะเนี่ยฮนเนาะเนาะฮนเนาะจะไปไหนฮนเนาะไอ้ที่นี่งงอ่ะเฮ้ยผมตีแม่นอ่ะจะบอกให้มัน จะไปไหนฮะหนุ่มบางโพมันโก้จริงๆแล้วจิมผมก็อยากอัดให้มันถึงแล้ว10 นาทีอ่ะรู้อยากดูนานๆแต่มึงไม่ดูมึงไม่ดูให้จบกันอ่ะมึงดูให้มันจบดิกูจะอัดให้มึงเลยชั่วโมงนึงเลยมึงจะดูไหมเนี่ยคลิปกูชั่วโมงนึงกูไม่ตัดเลยกูจะลงให้มึงดูเลยมึงเอาไหม
Artlist.io.
หยอกครับผมขอโทษพี่ ผมไม่ขอติดตามไม่ขออะไรเลยขอแค่ดูคลิปผมให้ยาวๆก็พอเพราะผมตั้งใจทำจริง นะไปย้ายเซิร์ฟดีกว่าดูสัก5 นาทีก็ได้ไม่ต้องดูจบหรอกคลิปกูก็5 นาทีนี่หว่าอะไรอะแต่ว่าคลิปนี้10 นาทีไงดูคลิปนี้สัก5 นาทีกูก็ดีใจแล้วผมจะแทรกการพูดเงี้ยเข้าไปในคลิปอะมันจะได้ถึง10 นาทีแต่ว่าก็จะ ไม่อยากพูดมากอะเอาจริงป่ะสุดท้ายผมก็ตัดออกอยู่ดีอะแต่อันนี้น่าจะไม่ตัดเดี๋ยวจะให้พวกมึงฟังไปแต่คลิปหน้าอยากให้รู้ว่าจริงๆกูพูดมากแต่กูตัดออก กลัวพวกมึงรำคาญ แล้วจริงๆอ่ะใครอยากเล่นเกมกับผมมาผมมี Discord นะเว้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้คลิปนี้ล่างเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับสามารถเข้า Discord มาเลยนะครับชื่อว่า EROX Gang นั่นแหละก็ไม่ต้องไปหาแปลไทยนะนั่นแหละครับก็สามารถเข้ามาได้นะครับแต่นานทีผมจะเข้าไปนะแต่ก็ถ้าเกิดคนเยอะผมจะเข้าไปบ่อยแต่ตอนนี้มันไม่มีคนไงเพราะว่าผมแจกแค่ในเพจนะครับอย่าลืมไปกดติดตามเพจผมด้วยไม่รู้ตามทำไมไม่ต้องตามหรอกนะครับเสียเวลา
Artlist.io.
ดูเล่นเกมดีกว่า ไอ้พวกขี้นี่มึงเอาไงกูวะฮะไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยเจอคนเซียน PVP เว้ยแม่งท้ากูเลยมาดิมันจะขนาดไหนวะผมไม่เคยเจอคนท้าอย่างนี้มานานแล้วเนี่ยอยากรู้ฝีมือว่ะโอ้พ่อมึงไงเหี้ยมึงท้ากูอย่างงี้กูไปให้ไวเลย <laughs> กูนึกว่ามึงจะใช้ฝีมือเล่นกับกูโอ้โห เสียใจว่ะนานๆทีจะเจอคนห้าวมาดิคนห้าวกินข้าวผ่านทูบนะครับนี่เป็นไงมึงเจอกูข่มขู่เจอกูข่มขู่ไปดิ นี่ไงล่ะมึงเอาไป 1,000 มึงเอาไป 3,000 เฮ้ย มึงเอาไปครึ่งหลอดมึงถึงกับงงแล้วน่ะ กูจับพระศึกก็นี่แหละนี่แหละกูจะซัดมึงคืนก็คลิปนี้แหละกูซัดมึงคืนคลิปนี้แหละมึงชอบต่อยกูนะใช่ไหมนี่ไงมันถึงกับแปลงร่างเลยอ่ะมันถึงกับเอากูไม่ลงอ่ะเพราะกูมันตึงจัดอย่าไปไหนเฮ้ย เรียบร้อย ไอ้ไก่ มันสู้กูไม่ไหวมึงเข้าใจไหมฮะกูมันตึงเฮ้ยเดี๋ยวมีคนมาใส่โทษทีพี่โอ้เดี๋ยวเพื่อนโอ้ เฮ้ย โอ้คนที่ตึงคนที่ตึงขอว่ากับท่านเทพเจ้าเลย มึงนะมึงชื่ออะไรเนี่ยไอ้25 ล้านกูจะตบมึงแน่ไอ้ มหอกลากาไม่ใช่มโหลากามาสัตว์จะตบมโหลากาโชว์มึงกันวันนี้แหละว่ามันจะเปลี่ยนใส่กูไหมเนี่ย มันจะปรับสภาพอากาศ มึงปรับสภาพอากาศใช่ไหมมโหลากากูจะจัดมึงเองมึงเบียวอะไรมึงเบียวโกโจเหรอเอออ๋อกูจะโดนมันปรับ ว้ายกูโดนอะไรอ่ะไอ้เหี้ยรู้ตัวอีกทีครึ่งหลอด ใจเย็นนะอย่าเผลอ อย่าเผลอไอ้นม ไอ้นมอย่าเผลอให้มากไอ้นมแม่งอย่าเผลอให้มากไอ้นมเพราะคนเผลอส่วนใหญ่มันเข้าบ้านทูบเฮ้ยอะไรมั่วไปหมดแล้วเนี่ย ฮะแน่ไอ้หนุ่มอย่าเผลอเฮ้ย ไม่ได้เก่งหรอกเอาตรงขอย้ายเซิร์ฟหนีก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจ้าตายไปมากกว่านี้
Artlist.io.
เฮ้ยมันได้อาหารเย็นละ เฮ้ย เฮียได้2ตัวเลยอะไรวะกูกำลังจะพูดว่าอะไรรู้ไหมถ้าเซิร์ฟนี้ไม่เจอคนอ่ะคลิปจะจบมันทำอะไรกันอ่ะมันขี่กันหรอเฮ้ยมันขี่กันได้เหรอวะ เฮ้ยมันขี่กันได้ด้วยเหรอวะผลนี้เอาชิบหายละ เฮ้ยอุ้ยผลมันกันทุกไอ้นี่เลยเหรอทุกอนูขนอะเมื่อกี้ใช้ไปทุก skill แล้วน่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยกูโดนเอ้ยแต่ก็ได้ผนึกมันทีดิไอหัวเหลืองๆอะมันปล่อยออกมาได้ไงเนี่ยเฮ้ย ไม่ยอมอะกูไม่ยอม มึงมานี่เลย กูแก้เพื่อนมึงเลยนี่ไม่ยอมหรอกเปิดเผาได้มึงตายกูบอกเลย นี่อะไรเฮียกากเพื่อนมันน้อยเกินกูไม่ได้ฆ่ามันอะมาทุกคนผมจะเปิดเผาได้ละ มึงมาดิมึงมาดิกูทำให้มึงคิดผิดเลยที่มึงเปิดกูอะ ไม่อากาเนะไอสัตว์ เฮ้ยทำไมกูไม่โดนมันเลย skill กูมันเกิดอะไรขึ้นอะ เฮ้ย โอ้โห มึงมาดิเจ้านี้ขอตั้งตัวก่อน ถึงเวลาของมึงละ
Music licensing reimagined.
ถึงเวลาของมึงแล้วมึงเอาไป 7,000 ดอก อุ้ยอุ้ยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ถึงก็วิ่งเลยดูดิ มึงวิ่งมึงจะไปไหนมึงไม่รอดแล้วล่ะมึงไม่รอดแล้วล่ะไอหมา นี่ เจอกูเฮ้ยยี่นี่ก็เสือกกันเลยสัตว์กากก็กาก มึงไปไกลนะก็กูจะฆ่ามึงอะ เฮ้ย มันแค้นจัดเลยว่ะจะเอากูแทนเพื่อนมานะมึงเอาไหมล่ะ มึงเอาไหมล่ะ อะไรมาดิมา V4 กูจะเปิดมึงด้วยนอกจอมึงเอาไหมล่ะเอ้ยหยอกเล่นพี่ผมไปแล้ว ผมว่ามึงเก่งแค่เผา VC แล้ว <laughs> ไปครับเซิร์ฟต่อไป อยู่เซิร์ฟนึงไม่ได้ถึง10 นาทีจะบอกให้ ผมคิดว่าผมกำลังจะเปลี่ยนคอนเทนต์ทำนะครับเพราะว่าการเล่นคอนเทนต์นั้นคอนเทนต์แบบเล่นดาบนี้เล่นผลเนี้ยมันน่าเบื่อนะสำหรับผมอะแล้วผมทำไปเป็นปีผมก็ไม่ดังหรอกนะครับ ตอนนี้กำลังคิดคอนเทนต์ใหม่อยู่ ไม่รู้จะทำอะไรอะ ใครมีคอนเทนต์ให้กูไหม คิดให้หน่อย จริงเนี่ยคอมเมนต์มาเลยใครมีคอนเทนต์แบบเจ๋งๆอะถ้าอยากให้พี่ทำอะเดี๋ยวพี่ไปทำให้บอกกูเอาให้ฮาๆเลยเชื่อผมผมไม่ทำให้ความคิดทุกคนเปล่าไอ้ที่นี่นั่งอะไรเอากูอยากรู้มึงจะนั่งอะไรกูเห็นมึงนั่งกันทั้งวันเลยนะมา มึงเทรดมาดิ โอ้ยอู้สวยพี่ผมให้ทุกอย่างเลยที่พี่อยากได้อะพี่เอาอะไรอะฮะเอาอันนี้ไหมเนี่ย ผลนี้เลยผมว่าเท่าเทียมกัน ผลยาง แต่ผมแถมอันนี้ด้วยผลแสงนี่ ไปพี่เอาแถมน้ำแข็งไปอีกปะเอ้ยไม่ได้วะมันมีเอ้ยมันมีว่ะ เอาแล้วไงเอาแล้วสวยละ เอ้ยนี่ไงแถมเพชรไป แถม สวยคุย ขออีกสักคิวหนึ่งมา ขออีกสักคิวหนึ่งมาแน่ไอ้นี่มีชั้นมีเชิงนะเนี่ยมึงมีชั้นมีเชิงหนาเหรอเฮ้อเฮ้อ เอ้ยอันนี้จะไปคิวสุดท้ายละ อู้ยไม่โดนได้ไงวะถ้าโดนเมื่อกี้นี่มีตายนั่นน่ะผมบอกเลยเพราะผมเอาจริง ฮันแน่พี่แกเอาจริงนะเนี่ย เอ้ย อันเดา skill ผมผิดไปนิดใจเย็นมีสติ เราฆ่ามันได้ไอ้นี่ไม่เก่งไอ้นี่ไม่ตึงเท่าไหร่ นี่เฉยๆในวงการนะ ฮันแน่ ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ไอ้นี่เฉยๆในวงการเป็นอะไรเนี่ยเจอกู เฮ้ย มึงอย่าให้เอ้ยมันเป็นอะไรวะกดเลข2เนี่ย ไอ้เย็นไอ้นี่เฉยๆในวงการพูดคำนี้ซ้ำไปซ้ำอ่ะ เกือบไม่รอด เกือบโจกูทำหมันแห้งละ ไอ้นี่มันผลอะไรกันแน่ เฮ้ยอะไรวะไม่ใช่ละ สัตว์ ไอ้เหี้ย เอ้ยอะไรกูกดเลข2อะไรกูเปลี่ยนภาษาหลายรอบแล้ว ผลมันแรงเราต้องระวังเลย ยังรอดไป skill กูก็เร็วใช่ย่อยนะ ออกมานี่ไม่โดนได้ไง โดน มึงพลาดแล้ว มึงพลาดแล้วเฮ้ย ไม่เอากูขึ้นเลยไอ้ตัวนี้มันเอากูขึ้นจริง แม่งไม่ใช่เพราะกูขึ้นเพราะอะไรกูผมเปลี่ยนภาษาหลายรอบมากเลยแต่กดเลข2เนี่ยมันยังขึ้นอันนี้อยู่เลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ 3-4 รอบอ่ะกูขึ้นเพราะเนี้ยแหละจริงเข็ดเลยไหมน่ะโอเคเข็ดละมา จบคลิปเลยกันนะครับคือโอ้ผมสำหรับผมว่าโหดเลยนะครับดาบเนี้ยผมยังไม่ตายสักรอบเลยนะตั้งแต่เล่นมาจริงคลิปนี้คือเลียวจัดเลยอ่ะปกตินี่คลิปอื่นอ่ะที่มึงเห็นกูได้ฆ่ากูตายหลายรอบมากนะจริงบางคลิปเนี่ยกูตอนกูตายกูเอาให้ลงเฮียกูอยากให้คลิปมันยาวนะครับ <laughs> ก็ เอาจริงนะดาบเนี้ยสำหรับผมว่าไม่มีวันตายเว้ยเฮียดาบแม่งแรงที่สุดในเกมจริงนะ ก็คือแบบมันจะมีบั๊กอยู่นะครับที่ใช้เนี่ยสอง skill เนี่ยพร้อมกันแล้วแบบแรงแต่ไม่รู้ว่าแก้ยังผมว่าน่าจะแก้แหละขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมใครดูถึงตอนนี้เนี่ยขอให้เท่าแขนนะครับ ใครปิดคลิปกูตั้งแต่ต้นคลิปในสัตว์กูขอให้มึงสำนอน ไปละเจอกัน